สบายดีพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องหล้าลำละครเนาะมื้อนี้แม่ตูนเราก็มาสู่ผายมงคลให้เนาะเพราะว่าน้าบ่าวเสียเนาะแล้วก็เนื่องด้วยหลายๆอย่างเลยเฮาก็ยังบ่รู้ตัว <laughs> เฮาก็มีแนว <laughs> สิไปปั่นป่วนแล้วเนาะว่าสิเฮ็ดหยังเนาะมันคือ แนวลอกเท้านั่นเองแตนแตนแตนนี่ตัวนี้เลยเฮาก็สิใส่ธงตีนแนวนี้เนาะแล้วก็ซบใส่แนวนี้แล้วก็มักไว้ในนี่แล้วตีนเฮามันก็สิหนังมันก็สิลอกมันก็เกลี้ยงเนาะมันเป็นคืองูหลอกขาวนั่นแหละ <laughs> เราเหมือนกันสิรักมากแต่เราหมดคืนเลย <laughs> เราจะเป็นอะไรขอบควรละคน <laughs> นอนเลยแม่ลุกนอนดีๆอันสิเฮ็ดให้นี่
เฮ็ดเพีย
ฮะ
เฮ็ดเพีย
เออเขาได้ของหลินมาใหม่ <laughs> จะอยากลองอยู่ <laughs> แต่นอนใส่แล้วเมื่อคืนจะหามถอดเรื่องมื่อเช้าแล้วหลังเอาออกแล้วมันมันสิลอกเอง
โอ้ยเฮ็ดจะคอยได้
<laughs> หลานสุดละยาเลยนะ <laughs> จะตกใจว่านี่มันเป็นแบบนี้นี่นะนี่นี่นี่เบิ่งหูปนี่มันจะคืออันเนี้ยเขาคัดสุดในเจ้าอันต้นอันอ่าลินดาให้มารีวิวหั่นนะ
ตีนข่อยสิบางข่อยยันเจ็บอย่างไป
บอบ่ได้เจ็บตีนจะมันกะสีขาวมันกะสีงาม แล้วมื้ออื่นเลยสิตัดหนังให้พร้อมเบิ่งเด้อกำลังแกะก่อนพี่น้องเบิ่งอาการเราตอนนี้เราสั่นๆสดๆทั่วๆเรารู้สึกว่าเราเราญาติเป็นพิเศษ <laughs> เดี๋ยวสิเอามาอัปเดตมื้ออื่นเนาะเป็นไดบอกได้เลยคำเดียวว่ากลับเมื่อนี้พอใหญ่จื่อบ่ได้เนาะพอจื่อบ่ได้
อืม
อืมเอาได้บ่ต้องเฮ็ดให้เราก่อนเพราะว่าคันน้าสาวหนูมาเฮาผัดมีเฮามีบ่หลายนะเฮามีอันเดียวอะนะฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดให้เราก่อนคันน้องสาวเรามาเราก็ต้องอยากเฮ็ดเนาะน้าสาวเราก็ต้องอยากเฮ็ดเราก็อยากงามจังซี้นะ
อืม
เราต้องเฮ็ดให้แม่เฮาก่อนจังซี้นะโอ้ยเมื่อนี้รับรองพอเฮาจื่อบ่ได้แท้ๆสิว่าโอ้ยเฒ่าจะไปเฮ็ดหยังมา <laughs> ตีนจะคือขาวแท้มาลุกลุกลุกเขาสิเฮ็ดให้นี่นั่งนั่งนั่งมาแม่ก็นอนได้อิหยังได้เฮาก็เฮ็ดคือเฮาใส่ศพตีนนี่นะ
อืมมันอันนั้นเด้อมันเลิกไปเบิดเด้อตีนข่อยเด้อ
<laughs>
หนังข่อยยังบาง
นั่งไปแห่งว่างเอ้าก็คือว่าจั่งซั้นถ้าซั้นเขาก็บ่เฮ็ดมาเพื่ออันบำรุงแหล้วเจ้าก็ได้คันว่ามันบ่ดี
อืม
ใส่ใส่ใส่
อืม
ยัดใส่อืมแล้วก็เป็นสัตว์ประหลาดกลางคืน เขาก็กำลังอันนี้เด้อค่ะพี่น้อง อืมจะรู้สึกได้จะใส่เข้าไป
เย็น
เย็นสบายบ่
อืมจะหนาวอีกแล้ว
เนาะพี่น้อง เออ นี่เพิ่นใส่เข้าไปเพิ่นเพิ่นเย็น เออ พอไว้ไปแล้วมันสิหลอก
อืม
สิหลอกคือคืออัน งูหลอกขาบนี่แหละ
อืม
บางทีนะแล้วก็
มันสิอันนั้นได้
ซูมเข้ามาไกลๆเนี่ยตั้งบางที
มันสิอันนั้นได้
ซูมซูมให้ให้ให้พ่อเจ้ารู้สึกยังไง
มันเย็นจนไปลอกก็สิโบกเอาไปในนั้นตายแล้ว
เอาก็ดีใจจะได้ตีนใหม่ยังบ่ดีใจ ซูมมึงนะแล้ว
ชนะเขาก็ยังบึกมันลมกินจนเป็นอันนั้นหมดเลย
โหนะแล้วจริงจังแฮงอีหลี เจ็ดบัดนี้คันเมื่อแล้วอีพอจือบ่ได้เลยจะสิบ่ได้ผัวใหม่ ยิ้มคำนี้แสดงว่าเราอยากได้อยู่ แม่นบ่ จะยิ้มคำนี้แสดงว่าเจ้าอยากได้แม่นบ่ เซ็ตทิ้ง กระต่ายเอ้ยประกาศเด้อหาเงินขาดอง แต่งแม่ใหม่ให้พอใช่ มืออื่นจะเอาออกเด้อ มันบำรุงมันเป็นวิตามินแล้วมันหลอกออกพร้อม
อืม
มันจะคือเกล็ดงูนี่แหละเวลามันหลอกนะอีหลี
อืม
<laughs> มาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องว่า มื้ออื่นเราสิเป็นอาการอะไรเราสิตกใจบ่ตีนแล้วมันหลอกไงนะ เข้าเข้าเข้า
อืม
เอา ปู อ่า อืม โอ้ยก็สิมีคนอยากเห็นน้ำเจ้าหลายอยู่ดอก อืม
ก็เรียกเขาอบกลางเวนบ่นะ
กลางคืนก็ได้เขาบ่ได้ห้ามว่าต้องอบเท่านั้นเลย เจ้าก็นอนอ่ะนอนลิ้นนอนยังได้ปกติ อ่ะใช้ชีวิตปกติ
อืม
<laughs> มื้ออื่นมาลุ้นนำกันนะพี่น้องเจ้ารู้สึกใดๆสัมผัสเลยเด้อ
เย็นเย็นเย็น
เย็น
สิเย็นเย็น
คันเมื่ออะไรได้ผัวใหม่เลยเห็นได้
เออ
<laughs> คลิปนี้ตัดไปก่อนเนาะอย่าที่พอ <laughs> บ๊ายบายพี่น้องมื้ออื่นอัปเดตอาการใหม่เนาะ